คุณพึ่งเป็นนักกายภาพเมื่อสักครู่ผมหันเดี่ยวซ้ายแลขวาไม่ได้เลยเพิ่งนวดผมไปเสร็จทุกวันนี้เป็นหมอนวด
เป็นค่ะ
แผนโบราณ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ซอยลาซาน50 ค่ะ
อยู่ที่ซอยราซาน50แต่พอมีปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตัวยังเอาตัวไม่รอด
ใช่แล้ว
จะไปนวดเขายังไงฮะ มันมีอาการเมื่อไหร่เป็นยังไงฮะ
ก็เป็นประมาณได้3 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ3 ปีที่แล้ว
ค่ะ
มันเริ่มต้นยังไงฮะ
อยู่ๆก็ สระผมอย่างเงี้ยเงินหน้าเนี่ยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ หันกลับลงมาไม่ได้
อ๋อพอเวลาเราสระผมกับฝักบัวใช่ไหมฮะเราก็จะแหงนหน้า
ค่ะ เนี่ยหน้าสระอย่างเงี้ยให้น้ำลงผม
เพื่อให้น้ำมันไหลลงข้างหลัง
ค่ะ
อ่าฮะพอเสร็จแล้ว
เอาลงไม่ได้
ลงไม่ได้นี่หมายถึงมันติดหรือ
มันมึนอะค่ะมึนค้างอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อมันมึน แล้วแก้ยังไงอะฮะ
ก็แก้ไม่ได้ค่ะ
ไม่สระผมเลย
ก็ไปให้ช่างสระก็ยังเป็นอาการเหมือนเดิม
อ๋อไปนอนให้ช่างสระก็เป็นอาการเหมือนเดิม
ค่ะพอลุกแล้วก็จะมึนติดอยู่ท้ายทอยตรงนี้
แต่ถ้าอาการถ้าเป็นอย่างอื่นหมายถึงว่าเดินเหินปกติใช้ชีวิตปกติเป็นไหมฮะ
ตอนแรกๆจะเป็นอย่างนั้นแล้วพอเข้าปีที่2เนี่ยจะนอนหันหน้าไม่ได้
อาจารย์ครับอันนี้มีสาเหตุไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่สาเหตุก็จะมาจาก ความดัน ในหูชั้นกลางไม่เท่ากัน
ในหู
อื
นะฮะซึ่งเรามักจะบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
ม ค่ะ
มันอาจจะเกิดจากการอักเสบ ถ้าอักเสบน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ
อักเสบนี่อาจจะเกิดจากอะไรบ้างฮะอาจารย์
ก็ติดเชื้อหรือว่ามันมีทรมาเช่นเราเอาอะไรเข้าไปแยงอะไรเยอะๆแล้วมันก็เกิดทรมาแล้วมันก็อักเสบ
ติดเชื้อ ก็คือกระดูกข้างในเกิดการกระทบกระเทือน
เกิดการบอบช้ำขึ้นมาแล้วมันก็ลามเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะโดนกระแทกก็ได้แล้วทำให้หินปูนที่เกาะอยู่ที่นั่นมันหลุดออกไปอะไรเงี้ย
กระแทก ครับมีไหมฮะมี
นะฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยกระทบกระทั่งอะไรเลย
ค่ะ
แล้วไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไปหาครั้งแรกคุณหมอก็จะบอกว่าคุณคงพักผ่อนน้อยเกินไป
ผมได้ยินบ่อยๆเกี่ยวได้ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นสาเหตุด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เพราะว่านอน ตื่น4 โมงเช้านอนเที่ยงคืนทุกวัน
ตื่น4 โมงเช้าก็คือ10 โมงแต่นอนเที่ยงคืน
ค่ะ ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ค่ะ
ก็นอนเยอะนะ
เพราะร้านตื่นนะคะนั่นคือเวลาตื่น
ตื่น4 โมง10 โมงเช้าแต่นอนตีหนึ่ง
เช้า นอนตีหนึ่ง
ก็นอนเยอะนะฮะผมว่า
คือกลับจากร้านนวดเนี่ยเที่ยงคืน
9 ชั่วโมงนะฮะ
มันไม่ได้นอนเลยไงคะแต่ว่าเวลาหมอถามเนี่ยเขาบอกว่าคุณตื่นกี่โมง
ประมาณ 9 อืม
ดิฉันก็จะไปทำงาน10 โมงค่ะคือเข้าร้านเนี่ย10
อืม
โมง
อ่าฮะ
แต่เลิกงานคือเที่ยงคืนกว่าจะถึงบ้านก็คือตีหนึ่ง
อ่า
ก็กว่าจะอาบน้ำกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
ว่า โอ้เพราะผมนอนผมส่วนตัวผมนอน5 ชั่วโมงยังไม่ถึงเลยนะฮะเนี่ย
อือ
โอ้นี่ก็ถือว่านอนโอเคนะฮะ
ค่ะเขาบอกคุณพักผ่อนน้อยนะเขาบอกงี้
แล้วถ้าให้หมอให้ยายังไงฮะ
ก็เขาก็ให้เม็ดสีฟ้าๆมานะคะให้นอนหลับ เพราะว่ามันนอนไม่หลับ
เป็นยานอนหลับ อ๋อให้เป็นยานอนหลับ
ค่ะ
อ่าฮะแล้ว
2 เม็ดไปครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะไปครั้งที่สองเขาก็ยังบอกอาการเหมือนเดิม
อืม อือหือ
ก็ให้มาทีนี้แค่กิน4 เม็ด ก็ยังไม่หลับ
ก็เป็น ยากลุ่มที่ทำให้นอนหลับ
ค่ะสีฟ้าเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ก็ไม่หลับค่ะ ไอ้ที่ให้นอนเนี่ยคือนอนเที่ยงคืนก็จริงแต่มันไม่หลับ
แสดงว่าดื้อยา
ค่ะ
ดื้อยาไหมฮะ
คืออาจจะไม่ถึงกระดื้อเพราะมันจะมีเป็นบางครั้งเหมือนกันที่แบบมันง่วงแทบตายตาก็ ลืมไม่คืนละแต่สมองมันไม่หลับอ่ะมันมีค่ะซึ่งอันนี้แสดงว่ามีความกังวลอะไรบางอย่างมีความคิดอะไรบาง
อ่า กังวลอยู่
ไอ้กังวลนี้ก็คือเราหันไปหันมาอย่างเงี้ยไม่ได้
อย่างอยู่
คือกังวลว่า
ทำไมฉันจะหันไม่ได้
ไอ้โรคเนี้ยทำไมมันไม่หายไปใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแต่อย่างอื่นไม่มีเครียดอย่างอื่นไหมฮะ
ก็มีตรงที่นอนไม่หลับนี่แหละค่ะ เพราะมันหันไม่ได้แล้วไปทำ
เดี๋ยวเริ่มเป็นวนในอ่างเลย
ไม่ก็ไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหา
อ๋อ
ตรงที่ว่าเราก็ทำงานแล้วเราต้องนวดด้วยค่ะ
อืม
มีท่าสะพานโค้งท่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลุกไม่ได้
ก็จะทำไม่ได้
ค่ะทำไม่ได้
คือทำงานก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
ค่ะ นอนไม่หลับด้วย
เพราะกังวลว่าไม่สบาย
ค่ะ
ไม่สบายก็เพราะว่านอนไม่หลับ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ภูมิแพ้ก็เป็นอีก
เป็นค่ะ
รุนแรงแค่ไหนฮะ
รุนแรงแบบไปนวดลูกค้าใช่ไหมคะบ้านเขาเนี่ยจะเลี้ยงสุนัขเยอะ
อืม
เวลาไปนวดเขาก็จะห่วงเจ้าของเขา
อ๋อมีนวดนอกสถานที่ด้วย
ใช่
อ่าฮะ
แล้วพอรุ่งขึ้นวันที่สองเนี่ย
จามไหมจามไหม
จามค่ะ
จามด้วยครับ
แล้วก็รุ่งขึ้นจากวันที่สองเนี่ยจะไม่มีเสียง
เหมือนจะเป็นหวัดเลย
ไม่มีเสียงไปเลยค่ะพูดไม่ได้เลย
อ๋ออือฮะ รู้เลยว่าแพ้ขนสุนัข
ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้น
คิดว่าเป็นอย่างนั้น
ได้ไปตรวจไหมฮะ
ก็ไปตรวจเขาบอกแพ้ขนสัตว์ แต่ทุกชนิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบเหมือนกัน
มีเทสอย่างอื่นไหมฮะ
เขาก็มีให้ลองไปบ้านหนึ่งที่ไม่มี
อืม
กับบ้านหนึ่งที่มี
อืม
ก็จะเป็นบ้านที่มี
อ๋อคืออันนี้จะเป็นอาการที่มีรู้สาเหตุหลีกเลี่ยงได้ก็จะไม่เป็นใช่ไหมครับอาจารย์นะครับอ่ะเสร็จแล้วทำยังไงหมอให้หมอคงไม่ได้ให้ยาอะไรนะฮะมียานอนหลับอย่างที่บอกภูมิแพ้
คุณหมอก็ให้ยานอนหลับมากินตั้งแต่2 4 6 8
กินจนถึง
8 เม็ด
วันละ8 เม็ดเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ไม่หลับเหมือนเดิม
ก็ไม่หลับเหมือนเดิม แล้วร่างกายมันก็ทรุดโทรมไปสิเพราะเรา
โอ้ตานี่เหมือนมีแพนด้าเลยกลมเลย
เหมือนช่วงๆเลยนะฮะ
ค่ะสวยแปลกๆเขาบอกงี้
เออ สวยแปลกๆนะฮะสวยแบบหลินหุ้ยนะฮะเออแล้วงานก็ไม่ดี
ค่ะ งานก็ไปทำไม่มันไม่ได้อะค่ะ
อืมอืมแล้วคิดหาทางออกยังไงกับชีวิตตัวเอง
ก็ต้องหยุดอย่างเงี้ย โอ้จะทำยังไงดีเนาะก็มาเจอคุณจิรภา เขาเคยอ้วนตัวใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อคุณจิรภาที่เข้าโครงการ
ค่ะ
อ่า
ที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เอ๊ะยายคนนี้เป็นโรคอะไรหรือเปล่าอยู่ๆผอมเร็วขนาดนี้ <laughs> ก็เห็นเขาอ่ะ
มาไหมเนี่ย
100 กว่าโลอย่างเงี้ยแฟนก็บอกไอ้ยายนั่นเขาเป็นอะไรอ่ะเขาก็ว่าอย่างงี้ไงก็ไปถามเขาเขาบอกว่า
<laughs> อ่า อ่าฮะ
ฉันนวดฉันไม่ได้เป็นอันนี้นะแล้วก็มีตัวอื่นที่ทำให้ดีขึ้นด้วย
ครับ เออเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะรอเข้าโครงการอยู่เนี่ย
แล้วไอ้อาการที่เราเป็นอย่างเงี้ยมีตัวไหนบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขา
<laughs> ค่ะก็เล่าอาการให้ฟัง
ค่ะก็เล่าอาการให้เขาฟังเขาบอกลองบิมดูไหม
อืม
สีเขียวเนี่ยนะมันจะโอเคเขาก็บอกงี้
อืมฮึ
ลองดูเช้าสองเย็นสองอย่างเงี้ย
อืมฮึ
มันต่างจากเมื่อวานนะคะ
ทานไปกี่วันถึงรู้สึกว่าต่าง
ประมาณวันเดียวเนี่ย
อืม คือทานเริ่มทานตอนเช้าหรือว่าทานตอนก่อนนอน
ตอนก่อนนอนค่ะ
ทานก่อนนอน
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
เช้าตื่นมามันไม่เหมือนเมื่อวานที่เราตื่น
เฮ้ยคิดไปเองเปล่าคุณพึ่ง
จริงๆค่ะ เขาบอก
มันยังไงฮะ
คือตอนแรกได้ไปค่ะมานี่แหละมาวันแรกเลยได้ไปสีเขียวกระปุกหนึ่งเลย
อ่าอ่าฮะ
ก็ไม่กิน
อ่าฮะ
ไม่เชื่อหรอกอะไรมันจะทำให้หายได้
มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น
จะเร็วอะไรขนาดนั้นแล้วทีนี้ก็ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยกัน
อืมอืม ครับ
นวดเขาด้วยตัวเองเป็นด้วยเพราะเขาเป็นชาครึ่งตัวก็นวดเขามาตลอด
อ๋อของยุ้ยของคุณยุ้ยนี่เป็นลูกค้า
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่มานวด
ที่มานวดก็มีอาการเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะชาครึ่งซี่ค่ะ
แต่นั่นคือชาไปครึ่งซีก
แล้วก็กรามแข็งหมดเลย แล้วก็ลิ้นนี่จะออกจากปากตลอดอะค่ะ
ลิ้นจะออกจากปากตลอด
ใช่ค่ะ
เป็นงูอะสิฮะ
เวลาเขาพูดเขาทำอย่างเงี้ย
ลิ้นจะออกจากปากตลอดมันก็ต้องเป็นงูนะ
เขาเอาลิ้นดันปากตัวเองไว้ตอนมาหาค่ะ
เกร็งนะฮะ
เกร็งมาก
อ้าวเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณยุ้ยของคุณพึ่งเองก็คือพอเป็นปุ๊บทานไปคืนนี้พรุ่งนี้เห็นผลเลยรู้สึกว่า
ก็เถียงเขาเขาบอกลองดูพี่โชคดีได้มากเลยพี่ได้สีเขียวไปเนี่ย
อ๋อ นี่มานั่งอยู่นี่แล้วฮะคุณจิราภา
พี่โชคดีมากเลยได้สีเขียวโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันไม่หาย
ครับ
ก็เอาไปตั้งดูไว้อย่างนั้นแหละกาซิเนียสีเขียวก็ตั้งไว้เลย
อืมไม่ทาน
สีเขียวทุกวันไม่เคยทานนะ
แล้วมันจะหายไหม
ตัดสินใจค่ะ
เออ
ลองดูไอ้นี่ก็เป็นเราก็เป็นหนีไง
อ่าอ่าอ่า
ก็เช้ามาเอ้ยทำไมมันหันได้
อืม ดีขึ้น
ดีขึ้น
อาการน้ำในหูก็ทุเลาลง
ทุเลาลงค่ะจากที่ขับรถไม่ได้ขับได้
เออ มันเป็นเรื่องบังเอิญไหมครับอาจารย์
บังเอิญมาเจอกัน
นะ
ก็ ไม่ได้บังเอิญหรอกครับไอ้ allergy หรือว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยนะฮะ
ครับ
แคปซูลสีเขียวนะ
สีเขียว
สีเขียว วันละ4แคปซูลนะครับ ชัดเจนถ้ากินไปถึง15วันนะ
ครับ
มันจะมีการเพิ่ม T regulator
อืม
ซึ่งเป็นตัวที่กดอาการที่มันเยอะเกินไปของ TH2 นะครับ
ครับ
แล้วถ้าแม้แค่2แคปซูลเนี่ยมันก็จะเร็วมากนะฮะ
อืม
อาการตรงเนี้ยอาการเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า T-reg น้อยเกินไป
ครับ
กินเข้าไปปุ๊บมันเพิ่มเลยปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเดิมทีเขาบอกว่า ภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า TH2 เยอะเกินไป
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าไอ้ภูมิแพ้เนี่ยมันเกี่ยวพันกับ T regulator ค่อนข้างจะชัดเจน
เยอะกว่าอ่าฮะ
แล้วก็ข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มยามีการวิจัยเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็
อืม
ขอให้ไปเพิ่ม T regulator
จะดีกว่า
จะดีกว่านะครับทีนี้
อ่าฮะ
T regulator มันก็กดหมดไง
ครับ
กดทั้ง TH17 กดทั้ง
ควบคุมหมดเลย
ควบคุมหมดเลยทีนี้บังเอิญว่าในแคปซูลกาซิเนียของเราเนี่ยกินเข้าไปแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นออเคสตราเนี่ยนะมันก็มีการเพิ่ม TH2 ขึ้นมาด้วยไอ้ TH1 โทษ
อืม ครับ
เม็ดเลือดขาว TH1 ไอ้ TH1 มีหน้าที่ก็คือ
ไปกด
จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแม้กระทั่งมะเร็งได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มันไปกด TH2
TS2
เพราะฉะนั้นมันก็เลยร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าฮะ
นะครับ ก็เลยประสิทธิภาพถึงได้ชัดเจน อยากจะบอกว่า ประสิทธิภาพของแคปซูลสีเขียว ที่ฉมังที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คืออาการภูมิแพ้แพ้อากาศ
อืมอืม
ในประเทศไทยคน60กว่าล้านคนเป็นภูมิแพ้18ล้านคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสช่วยชีวิตคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
แน่นอนครับ
อย่างนี้มั่นใจแล้วหาย
มั่นใจแล้วตอนนี้ก็เพิ่มสีเหลืองด้วย
เพิ่มสีเหลืองด้วย
ค่ะ ตัวสีเหลืองเลย
สีเหลืองนี่เพราะอะไรฮะ
ซีเบตใช่ไหมคะ
สีเหลืองผมยังไม่รู้จักฮะอาจารย์
ก็อาจารย์บอกว่ากินแล้วตะลึงตึงตึงอย่างนี้แล้วก็ไปลองใช่ไหมกาซิเนียแล้ว
ทำไมทุกคนรู้หมดเลยทำไมผมไม่ทราบคนเดียวเนี่ย
สีเขียวใช่ไหมคะ
คุณต้นอยากจะลองไหม
อาจารย์ไม่เห็นบอกผมเลยว่ามีสีเหลืองด้วย
มันตะลึมตึงตึงอ่ะ
เออผมก็ยังอยากจะตะลึงตึงๆนะเนี่ยนั่น
ก็3 ปีที่เป็นเนี่ยจะหันหน้าหาสามีไม่ได้
อ่า
ไม่คุยกันเลย
อ่าฮะ
เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาละทีเนี้ย
ก็ฉันทำอะไรไม่ได้ยังเอาตัวไม่รอด
ฉันทำอะไรไม่ได้อย่ามายุ่งกับฉันเลย
พอหลังจากนี้
โอ้โหเช้า2ใช่ไหมคะของสีเขียว กลางคืนซีเบส 2
โอ้เดี๋ยว โอ้ดีนะยังมีใช่ไหม ผมนึกว่าเช้าสามีสะกิดสอง
ไม่ใช่เช้ากาซิเนียเนี่ย2บิมค่ะสีเขียว2ใช่ไหมกลางคืนก็อาจารย์มาบ่อยๆไงอาจารย์บอกตึงๆมันตึงยังไงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า ก็เลยสีเหลือง
สีเหลือง2กลางคืนก่อนนอน
และสามีกี่ที
โอ้โหโทรตามทุกวันเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไม่เชื่อลองได้เลยตัวซีเบตเนี่ยค่ะ
เออ อาจารย์ต้องหาแล้วนะ
บอกเพราะว่า
ต้องหามาอธิบายผมแล้ว
เพราะตอนคลอดลูกเนี่ยคุณหมอบอกว่าอะไรนะ หูรูดไม่ดีคลอดเองไงคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีภาวะทางมดลูกด้วย
อืม
คือเหมือนปวดฉี่ก็ฉี่เลยอย่างเงี้ยไม่มีการหยุดไม่มีแบ่งกั้นอะไรทั้งนั้น
อ๋อเออ กลั้นไม่ได้อ่าฮะ
ค่ะ ตัวนี้ได้ผลดีมาก
อ๋อ อ่าฮะ
ขวดที่2เอง
ขวดที่สองเลย
ฮัลโหลอยู่ไหนทุกวัน
ทุกวันเลยกลับบ้านตรงเวลาเลย
ค่ะเมื่อก่อน5 ทุ่ม
อ่า
ตี 5ออกบ้านไปทำงาน5 ทุ่มกลับถึงบ้าน
ผมรู้แล้วล่ะที่นอนหลับเต็มที่เนี่ยเพราะสามีเนี่ยแหละ
<laughs>
เอ้ามันเป็นเรื่องดีนะจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
คุยกันรู้เรื่องขึ้น
เออใช่ไหมภาษาดอกไม้
จากเมื่อก่อน 3 ปีที่ผ่านมาไม่เคยคุยกันเลย
นี่ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์ด้วย
ถ้าไม่มาไอ้ตึงๆนี่คงจะไม่ได้เรื่อง
ไอ้สีเขียวนี่หมดเลยนะสีเหลืองมาแทน <laughs> อ่ะมาถึง